โอ้ยเจ้ามนุษย์เจ้าทำอะไรกับก้นข้าเออเออ โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะจะหมดแรง อุ้ยว้าย มันดูดิเอาออกไม่ได้นะนี่โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องๆโอเควันนี้แม่กับน้องดิมมีของเล่นมารีวิวใหม่อีกแล้วนี่โอ้โหดูทุกคนดูดูดู มันคืออะไรรู้ไหมน้องดิมว่ามันคืออะไรรู้ไหมครับมันหอมดิมบอกมันหอมนะมันคืออะไรน้องดิมรู้ไหม
หอม มันคือลูกโป่งไดโนเสาร์
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะยังไม่ได้บอกเลยอ่ะรู้ได้ไงว่ามันเป็นลูกโป่ง
ลูกโป่งไดโนเสาร์
เอ้ยอันนี้แม่ยังไม่ได้บอกดิมนะว่ามันคือลูกโป่งไดโนเสาร์ทุกคนดูมันกลิ่นคล้ายๆกลิ่นคล้ายๆดินน้ำมันทุกคนกลิ่นคล้ายๆดินน้ำมันน้องดิมเขาบอกว่าหอมนะแม่เลยซื้อมาทั้งหมด
นี่
หกตัวนะมาเล่นกับน้องดิมนี่ทุกคนเอาจริงๆไม่ต้องเป่าลูกโป่งก็เล่นได้นะ
ดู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 
ก็สนุกดีนะทุกคนดูดิเห็นปะบีบได้อะไรได้นะมันเนี่ยมีความยืดมีความอะไรแล้วก็ แม่ว่ามันมีความหนานะดูดูอันนี้เขาจะส่งมาแบบสุ่มนะดูตัวที่หนึ่งของแม่นี่เห็นไหมแล้วก็ตัวที่สองดูดูดูอันนี้เดี๋ยวเอาดูเอาดูแค่นี้เหมือนผึ้งเลยนะทุกคนเนาะ <laughs> อ่าแล้วก็ตัวที่สามน้องดิมให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้ตัวนี้เหมือนกันตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าแค่คนละคนละสีเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็ตัวที่สี่ก็จะเหมือนกับตัวนี้แค่คนละสี
ดูดู
ตัวที่ห้ายังไม่ได้แกะยังแกะไม่หมดนะทุกคน
ดู ดูที่
<laughs> นี่ตัวที่ห้าตัวที่ห้า และตัวที่หกได้สีส้มมานะนี่
อุ้ย สีบลูเหมือนกันเลย
ใช่อ่ะนี่โอ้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 นี่ตัวที่หกตัวที่หกโอ้ตัวนี้ดุอ่ะยังไม่ทันบีบเลยอ้าปากแล้วอ่ะดูทุกคน <laughs> ดูดูอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเป่าดูนะทุกคนว่าจะได้ลูกใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวแม่ขอลองลูกนี้ก่อนนะเนื่องจากว่าสินค้าชำรุดนิดนึงนะดูดูแต่ว่ามันก็ยังมีแบบ
เอ้ย ดูแม่
มีเหมือนเขา
ดู
ครับเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ดูเครื่อง ว้า
เป็นเหมือนแบบนะเห็นสีขาวๆว่าทุกคนเหมือนลูกโป่งอ่ะที่ที่ยังไม่ขาดก็คิดว่าน่าจะเล่นได้และ แม่เดาว่าที่ก้นเขาจะมีรูแบบนี้นะ <laughs> เหมือนรูก้นเลยน่าจะเอาเขาจะมีไม้แบบนี้มาให้นะคะในถุงดูเห็นปะ
ใช่ชักเลย
อ่าเขาจะใส่ถุงมาแบบนี้นะทุกคนในถุงก็จะมีลูกโป่งไดโนเสาร์หนึ่งตัวแล้วก็น่าจะเป็นที่เป่าหนึ่งอันนะเริ่มจากเราต้องน่าจะเจาะก้นลงไปแบบนี้นะทุกคน
กุ่น
โอ้ยเจ้ามนุษย์เจ้าทำอะไรกับก้นข้าเออเออไม่เข้าอ่ะ เอ ไม่เข้าอ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ
วิของหนูเข้าอ่ะ
จริงเหรอดิมเดินเข้าเหรอ
นี่ไงอ้าวไม่เข้า
เนี่ยเหมือนกับ ไม่เข้าอ่ะอ๋อหรือว่ามันต้องแบบเจาะลงไปให้ให้เขาแตกหรือเปล่า โอ้
วิมันจะแตก
เอาจริงด้วยทุกคนพอแม่ลองบีบก้นดูแล้วก้นเขาไม่มีรูนะแสดงว่าน่าจะแบบเจาะลงไปให้เขาแตกลูกต้องเจาะลงไปแรงๆอุ้ยนี่ไงนี่พอบีบลงไปแล้วมันยังไง อย่างเงี้ยทุกคนเข้าแล้วเข้าแล้วเอืออุ้ยเหมือนไดโนเสาร์กำลังจะโดนเสียบเนี่ยเสียบก้นแล้วกำลังจะโดนเอาไปย่างเลยอะทุกคน <laughs> ดูดูดู แม่จะลองเป่าดูนะ หนึ่งสองสาม เป่าไม่ได้อะทำไมอะ
อ้าวดูของเดม ดูของเดม
เป่าไม่ได้ ว้ายไม่ใช่หรอกลูกถ้าอย่างนั้นน่าจะขาดนะต้องต้องทิ่มเข้าไปให้ให้อยู่ในรูอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อรู้แล้วแบบนี้
ทำไมเป่าไม่เข้าล่ะทุกคน เอาแล้วไง <laughs> เล่นอะไรกันอีกแล้วสองแม่ลูก ได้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 สงสัยเมื่อกี้ที่ไม่เข้านี่ทุกคนดูนะหนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงนะจะหมดแรง อุ้ย อุ้ยอุ้ยเขารั่วเขารั่วเขารั่วจากที่แม่บอกว่ามันชำรุดเมื่อกี้เห็นปะเป็นรูเลยอ่ะโอ้ย ซีบเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองเป่าตัวธรรมดาอุ้ยดูแต่ว่าจริงๆเล่นแบบนี้ก็น่ารักดีนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลองโอ๊ยปวดเกา เดี๋ยวสงสัย
แบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ทุกคนดูน้องดิมเอาหางใส่ด้วย
อ่า
อ่ะลูก น้องดิมต้องทิ่มลงไปแรงๆต้องให้รูเนี่ยมิดเข้าไปเพราะว่าเวลาเราเป่าอ่ะลมมันออกจากรูรูตรงนี้นะทุกคนเห็นปะเราต้องทิ่มลงไปให้ให้รูอ่ะเข้าไปเดี๋ยวแม่ลองทิ่มอันนี้ให้น้องดิมก่อนอืมแอบจิ้มยากนิดนึงนะ อ่าได้แล้วค่ะอ๋อหรือว่ามันดันเข้าไปให้สุดแบบนี้แล้วก็เป่าทุกคนดู <laughs> น้องดิมจะเป่าไหวเหรอน้องดิมลองดู
เปล่าไหว วิของดิมใจใหญ่แล้วอะเอาใหญ่ วิ ของดิมปาก
แอบลองใช้ตัวช่วยดูนะว่าจะได้ไหม โอ้ไม่ได้ ทุกคนตัวนี้เป่าง่ายนะ แม่ไม่กล้าเป่าให้มันใหญ่กว่านี้อีกแล้วอะ แม่กลัว แต่ว่าปัญหาต่อมาคืออะไรรู้ไหม เนี่ย <laughs> ถ้าปล่อยแล้ว เนี่ยทุกคนลมมันออกอะต้องทำไง <laughs> อุ้ยใหญ่มากอะแม่มีความรู้สึกว่ายังเป่าได้อีกนะ เพราะเขายังยังมีความนุ่มอยู่มันยังไม่แบบแข็งอะ แต่ว่าเอาออกไงอะเดี๋ยวจะลองแบบดึงออกนะอ๋อ ดึงออกมาแล้วคือ ดูทุกคน ดึงออกมาแล้วคือลมไม่ออก อุ้ยเจ๋งอ่ะ อุ้ยดีดีดีแต่ดูหน้าเขาดีนะ <laughs> เปลี่ยนไป อุ้ย แต่ลูกโป่งมีความ อุ้ยมีความหนักอยู่นะ เหมือนเหมือนลูกบอลน่ะ ทุกคนเคยเล่นบอลเด็กป้าบอลเด็กที่มันจะแบบ
ดูของดิม
ดึงๆอ่ะ <laughs> มาแม่เป่าให้น้องดิมไหม
No.
น้องดิมอยากเป่าเองนะทุกคนดูลูกใหญ่ลูกใหญ่ดูดูดูเดี๋ยวขอลองเป่าอีกหนึ่งลูกนะ เอาไว้อันนี้ก่อน ขอลองเป่าสีเหลืองดีกว่า เพราะว่าสีเหลืองมีปีกไม่อยากเห็นปีกเขานะ เริ่มด้วยการเจาะก้น ตรงนี้รู้สึกโหดร้ายทรมานมากเลยอะเราต้องเจาะก้นน้องนะ ให้มีเสียงดังซิบเข้าไป เนี่ย <laughs> เจาะเข้าไปให้แบบสุดด้ามก็ดี จะได้เป่าง่ายๆนะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เป่า <laughs> อุ้ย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  อุ้ย โอ้ยปวดกรามอุ้ยแต่ตัวนี้พอดึงออกแล้ว มีมีลมออกนะทุกคนมันมีลม เอ้า อุ้ยทำไงอะหรือว่าแม่เป่าใหญ่เกินไป รูมันก็เลยไม่ไม่ไม่สมานกันเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีปิดก่อน หนังยางมัดก็ไม่น่าได้นะแม่ว่า อาจจะเพราะว่าเรา อู้ <laughs> ลมยังไม่หยุดเลย อาจจะสงสัยแม่เป่า เป่าใส่ลมเยอะเกินไปปะ ฟังสิทุกคน เนี่ย เห็นปะ ลมยังออกเรื่อยๆเลยอะ
ของดิมใกล้จะใหญ่
จิกก้นแม่จิกก้นอยู่ นี่ดู ปีกเหลือแค่นี้เองทุกคนดูดิ <laughs> เหมือนอันนี้เลยปลาปักเป้าน้องดิมเป่าได้ไหมครับนี่ สีเหลืองอุ้ยทุกคนดูมันมันมันดูดิเอาออกไม่ได้นะนี่โอ้โห โอ้เห็นปะมันมีความเหนียว เขาติดกันน่ะทุกคนดูดิอุ้ยสองอันเต็มกล้องเลยดูดูนี่ เอ้ยเอ้ยทุกคนดูนะเห็นปะ อุ้ย อุ้ย
แกะไม่ทำไม่เป็น
เนี่ย มันติดกัน
ทำไม่เป็นอ่ะ
ให้แม่เป่าให้เหรออ่ะโอเค เดี๋ยวแม่ขออนุญาตเป่าสีเขียวให้น้องดิมอีกลูกนึงนะคะ
เออ เออติดกันเยอะเกิน อีอ่ะ
อุ้ย เอา เอา สรุปสีฟ้าอยู่สีเขียวก็ไม่อยู่ทุกคน เอา งง งง
งง
งงว่าทำไมเป่าแล้วลมยังออกอยู่แต่ว่าตัวสีสีฟ้าลมไม่ออกแต่สีเหลืองกับสีเขียวลมออก เนี่ยทุกคน
เอามันจะเล็กแล้วนั่น
ใช่จะเล็กแล้วลมออกแล้ว อ่าโอเคทุกคนสำหรับวันนี้แม่กับน้องดิมก็มารีวิวเจ้าลูกโป่งไดโนเสาร์นะจะเล่นแบบไม่เป่าก็น่ารักหรือจะเล่นแบบเป่าก็สนุกดีนะแต่ว่าแม่คิดว่าน่าจะเกิดจากข้อผิดพลาดเราน่าจะแทงก้นเขาลึกเกินไปแม่คิดว่าน่าจะแทงเข้าไปนิดเดียวก็พอให้พอลมที่จะออกอ่ะมิดก้นนิดเดียวก็น่าจะพอแล้วแต่ว่าแม่แทงสุด มันก็เลยเป็นรูใหญ่มันก็เลยทำให้ เนื้อของตัวลูกโป่งเนี่ยติดกันไม่ได้มันก็เลย อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะนี่ ดูแล้ว <laughs> แล้วมันก็สนุกดีแล้วก็น่ารักดีนะ
ติด สามอันได้
ใช่มันติดกันได้เลย่
นี
ดูดู <laughs> อ่าโอเคสำหรับวันนี้แม่นี่ต้องขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากน้องๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วค่ะให้น้องดิมเขาไปเล่นลูกโป่งไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบาย